สี่พันห้าร้อยไม้คูณไม้เท่าไหร่นะครับ
สามบาทครับ
อันนี้คือหมูหรือเนื้อครับ
หมูครับพี่
โอ้โหถูกมาก เอาสิบไม้ครับ
ได้ครับเลือกได้เลยครับ
อันนี้คือกินได้เลยไหมเพราะพี่ซื้อแล้ว
ได้เลย
อันนี้เขาเรียกว่าหมูอะไรครับ หมูสะหมูปิ้งหรือหมูสะเต๊ะ
โคราชห้าบาทครับหมูปิ้งครับ
หมู หมูปิ้งบานเท่าไหร่ปะ
ใช่ครับ
อุ้ยหอมมาก ไม้ละสามบาทโคตรถูกเลย
มันยังมีอยู่เหรอทุกวันนี้อะไม้ละสามบาทเนี่ย
เออ
เอาข้าวเหนียว
ขายเอาสังคมเลยใช่ไหมครับเนี่ยไม่เอาใส่กำไรเลยเลยครับ อุ้ยหวานหวานนัวนัวๆอุ้ยแบบแซ่บอืม
แค่นั้นเนี่ยนะคะ
อื้อดูดนิ้วเลย เท่าไหร่ครับ
เป็นสามสิบบาทครับ
สามสิบบาท
ครับ
ขายปกติขายวันละเท่าไหร่ครับ ขายดีสุดๆเลย
วันละประมาณสักสี่พันห้าร้อยมา
สี่พันห้าร้อยไม้ สี่พันห้าร้อยไม้คูณ
เลิกขาย
เสาขายหมูยอ
ห้าบาทนะ
หมูยอ
มาขายอันนี้ล่ะ
ครับข้าวเหนียว
มือละโอ้โหหมื่นกว่าบาทอาชีพใหม่ใกล้ฉัน
เราไปใส่ตัว
อุ้ยคงกินหลายแห้งจนแบบว่าบ่หูสีเหลืองยังกิน
อ่านที่ละ
ทุกเออทุกคนดู ผมได้เห็ด ขายตัวเท่าไหร่ลูก เอาไม่ได้ขาย
ย่างเกลือเลยตัวเอง
เออย่างเกลือ ถ้าจะมาตลาดสุนีนะ แวะมาได้เลยนะครับ ของกินหลากหลายอาหารอร่อย มีพวกน้ำของหวานของคาวอะไรแบบนี้คือครบครันมากๆครับแล้วคือถือมา 20 บาท 30 บาทก็อิ่มได้แล้วนะ